สวัสดีค่ะ เปิดกล้องไลฟ์วิดีโอกันบนยอดภูทับเบิกความสูงเหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันแปดร้อย กว่า กว่าเมตรนะคะ ก็ ก็ประมาณ หนึ่งกิโลแปดร้อย กว่าเมตร ซึ่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะตัวเลขมันหายไป เขาไม่ยอมซ่อมนะ ไม่งั้นเราจะรู้ชัดเจนมันมีอยู่มุมนึง แต่มุมนึงอะบอกนะคะ ตุ๊กก็ขึ้นมาภูทับเบิกอีกแล้ว เป็นรอบที่เท่าไหร่ในชีวิตก็ไม่รู้ มาหลายรอบแล้ว <laughs> จน จนจำไม่ได้นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ร้านกาแฟร้านเดิม ทีแรกก็ว่าจะไปที่ร้านร้อยสิบเอ็ดโค้งนะคะ ที่เห็นข้างล่าง แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเนาะ เพราะว่าร้านนี้ก็เคยมาดื่มแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนร้านในการอุดหนุนบ้าง ปรากฏว่าน้องร้านตรงนั้นเขาไม่ได้เปิดก็เลยมาร้านนี้แหละนะ ร้านนี้ก็บริการดีแล้วก็วิวสวยงามเช่นเดิมนะคะ นี่ค่ะ คอฟฟี่ เอ่อ จำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูบรรยากาศนะคะ คือมาทีไรก็ประทับใจทุกครั้งอ่ะ มันไม่อยากจะกลับ ไม่อยากจะเคลื่อนย้ายไปไหนเลย หลังจากที่เราเดินเล่นที่ตรงหอวัดอุณหภูมิแล้ว ถ่ายรูปดอกไม้แล้ว ถ่ายรูปกับแลนด์สเคป หรือว่าภูมิประเทศที่งดงามนะคะ ที่เราขับขึ้นมาเนี่ย จาก เอ่อ จากวันนี้ตุ๊กนอนที่บ้านนะตาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเหมือนเดิมเนาะ บ้านตัวเองนอนมาสี่คืน วันนี้ก็เลยตัดสินใจขึ้นภูเขาสักที เพราะว่าผู้ร่วมทางรอบนี้นะคะ พี่นิดเพื่อนบ้านเนี่ยที่ว่าอยู่บ้านบางกรวยด้วยกันเขาไม่เคยมาที่ทับเบิกนะคะ ก็เลย เออไม่เคยมาเขาค้อกับเพชรบูรณ์เลย ก็เลยชวนมานอนบ้านนัตตา เสร็จแล้วก็บอกว่าเอาละงั้นคืนนี้เราไม่ใช่คืนนี้วันนี้เราขึ้นภูทับเบิกกันนะคะ ก็เลยมานั่งชิลๆเนี่ยนะคะคนนี้หันมาคุณนายพี่นิด สวัสดีค่ะหันมามองนี่นี่นี่ เป็นไงคะนี่เรามาด้วยกันนะ แต่ก่อนเราก็ไปแต่คลองลัดมะยมนะคะไปตลาดน้ำแถวแถวบ้านเรา วันนี้เรามาบนภูเขา <laughs> เดี๋ยวนะ ขอลงขอลงจากเออที่นั่งสักนิดนึง ปรากฏว่าเออโอเค ลงได้แล้วนะคะ พี่ตุ๊กก็ยังไม่ได้ให้ดูวิวนะ ให้ดูหน้าตัวเองอยู่อ่ะ เอาล่ะนี่ ใครไม่เคยมาหรือมาเราไม่ได้มาจุดนี้นะ แนะนำว่าต้องมาให้ถึง เพราะบางคนบางท่านเนี่ย พอเห็นรถชะลอตัวหรือว่ารถติดนะ เพราะว่ามาช่วงเสาร์อาทิตย์หรือเทศกาลก็จะมาไม่ถึงจุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิว แล้วก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวม้งชาวเขาของชาวพื้นเมืองนะคะ ที่เป็นผลไม้พืชผักเมืองหนาวเนี่ยให้เราช้อปปิ้งนะ แล้วก็ได้บรรยากาศของการกินไข่ปิ้งร้อนๆ ข้าวจี่ร้อนๆกรอบๆแล้วก็มีชาร้อนด้วยนะคะ ยังไม่ได้หันกล้องให้ดู มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ถ้ามาเนี่ยต้องเดินชมแล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็อุดหนุนเพื่อเป็นการกระจายรายได้ด้วยค่ะเดี๋ยวขอหันหันกล้องนิดนึงให้ดูร้านกาแฟก่อน เป็นไงล่ะ ชมแวบ ร้านนี้ตุ๊กก็มากับน้องกิฟต์เมื่อเดือนกุมภาไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็เมื่อเดือนไหนนะ ขับขึ้นมาอีกหรือเปล่าจำไม่ได้ อ๋อ ยังไม่ยังไม่ได้มาเพราะหยุดโควิดไปแล้วตอนนั้นนะครับ หลังจากกุมภามีนาก็ไม่ได้ขึ้นมา ก็ก็ก็กลับกรุงเทพไปนะคะ แล้วก็ไปติดอยู่ที่ เอ่อบางกรวยนนทบุรีนะ ถูกกักตัว <laughs> แทบไม่ได้ไปไหนนะแต่แอบหนีไปบางแสนเลยบ้าง ก็ตอนนี้ก็เลยกลับขึ้นมาเขาค้ออีกทีนะคะ เมื่อคราวที่แล้วเมื่อปลายเดือนที่แล้วก็มารอบหนึ่งกับแบบครอบครัวพ่อน้องออมนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาบนนี้ อืม เนี่ยค่ะเป็นยังไง ในวันธรรมดานะคะ รถก็จะไม่หนาแน่น ก็จะบรรยากาศชิลมากแบบที่เห็นเห็นไหมคะ ร้านถึงแม้จะเปิดไม่ครบ แต่ก็มีของครบนะ คือร้านไม่ได้เปิดทุกร้าน แต่ว่าของที่เราควรจะได้กินได้ชิมได้ช็อปเนี่ย ก็มีทุกร้านนะ ตามที่ตุ๊กเล่าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามาที่ไหนเราไปเที่ยวถิ่นถิ่นไทยที่ไหนนะ พี่ตุ๊กแนะนำว่าไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆใช้เวลา slow life ไปนะ ทำความรู้จักกับชุมชนให้มันแนบชิดนะ แล้วก็สูดอากาศให้มันชื่นฉ่ำปอดก่อน อย่าเพิ่งชะโงกทัวร์ไปนะ ก็ก็แล้วแต่ว่าวางทริปไว้ยังไง แต่ว่าแนะนำว่าเวลามาที่ไหนอย่าต้องรีบ อย่าเพิ่งรีบไปไหน นั่งกินดื่มแล้วก็เดินสักหน่อยนึงนะ ลงมาจากรถบ้างไม่ใช่นอนอยู่บนรถอย่างเดียว <laughs> บางคนนะเนอะฉี่ฉี่แล้วกินกินแล้วก็นอนอยู่ <laughs> แค่ อ้าวทำเป็นเล่นไปมีจริงๆนะ เออ มามาแค่บอกว่าเออขอให้ได้นั่งรถเที่ยวก็พอแล้วอะไรเงี้ยนอนบนรถนะ กินไก่ย่างกินอะไรริมทางไปแล้วก็จบ <laughs> ก็สนุกดีนะ ก็แล้วแต่สไตล์แต่ละคนนะคะ ก็ใครมีเพื่อนฝูงลูกหลานไงก็ระหว่างที่เขาเดินทางได้อยู่ก็พยายามชวนกันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ เพราะว่าเมืองไทยเราก็ยังมีที่สวยๆงามให้ให้ได้เดินทางสัมผัสนะคะ สูดกลิ่นไอ ธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ อีกเยอะนะ พี่ตุ๊กถึงเป็นคนที่ชอบเดินทาง เพราะว่าไปแต่ละที่นี่พี่ตุ๊กจะอินได้ทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็ไม่รีบไปไหน เพราะรู้สึกว่า บ้านเราเนี่ยเราก็อยู่มาตั้งนานแล้วใช่ไหมอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมทำงานแล้วก็ทำงานแบบหน้าเดิมๆ แต่การเดินทางเนี่ยเวลาเราออกมาทั้งทีเนี่ยเราก็ควรจะอิ่มเอิบกับมันให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ใช่ไหมก็แหมโมโมไปนะ คือมันมีความสุขอะนะ เงินก็ใช้บ้างนะ ไม่ใช่เก็บเอาไว้กลัวรักษาโรคอย่างเดียวนะคะ ออกมาใช้บ้างเอามากระจายรายได้ให้คนที่เขาทำมาค้าขายอยู่นะคะ ได้มีมีมีแบงค์มีเหรียญนะ เอาไว้ไปซื้อกินซื้อใช้นะ แจกจ่ายพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นต่อๆไปเขาเรียกว่าเป็นการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจถูกไหมคะ ถ้าเราเก็บไว้อย่างเดียวมันก็เป็นแค่ตัวเลขในธนาคาร เป็นตัวเลขดิจิตอลในมือถือในตลาดหุ้นใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาเป็นคริปโต currency ด้วยซ้ำนะเราไม่ได้จับแบงค์เลยเราเรามีแต่ตัวเลขในมือถือทั้งนั้นเลยใช่ไหมแต่การที่เรามาสูดอากาศมากินไข่ปิ้งมากินไก่ย่างเนี่ยเราได้กินของจริงใช่ไหมเขาเรียกว่าภาษาธรรมะคือ อายตนะทั้งหกทั้งห้าทั้งกายวาจาใจลิ้นหูคอจมูกเนี่ยได้ได้กลิ่นได้สัมผัสแต่ไอตัวเลขที่อยู่ในดิจิตอลของพวกเราเนี่ยใน book bank เนี่ยมันมันไม่ได้ทำให้เราได้รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมเราเอาตัวเลขพวกนั้นมาเปลี่ยนเป็นมาเป็นมาเป็นความรู้สึกที่เราอิ่มเอมใจได้รสชาติอร่อยได้อากาศบริสุทธิ์ดีกว่าใช่ไหมพูดถูกใช่ไหมคะแล้วคนอื่นก็ได้ยิ้มกับเราด้วยเมื่อกี้ก็ไปเล่นกับน้องชาวม้งมานะแล้วก็เลยรู้สึกอยากจะให้ค่าขนมเขานะก็เลยให้ไปคนละยี่สิบบาทน้องเขาแบบดีใจมากเลยนะพี่นิดดูแววตาเขานะเขาแบบเฮ้ยแค่มีคนมาขอเล่นด้วยถ่ายรูปแล้วเออเป็นเด็กดีนะลูกเอาป้าป้าให้ค่าขนมไว้กินเล่นๆเขาตกใจเลยเพราะเขาก็ มาเที่ยวนั่งเล่นเฉยๆนะเราก็เลยเห็นเป็นเด็กผู้ชายน่ารักนะคะเราก็เลย เออเอาเห็นไหมขาดไก่ย่างไก่ย่างวิเชียรบุรีครึ่งตัวกะว่าจะกินสักชิ้นหนึ่งบอกมีเสียงส่งมาว่าใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวแปลว่าสงสัยต้องไปแยกสักชิ้นแล้วล่ะนะตามมารยาทเดี๋ยวคนคนคนซื้อเขาจะเสียใจงั้นพี่ตุ๊กบรรยายภูทับเบิกคร่าวๆไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะคะก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าจุดต่อไปจะได้ได้ได้ขี้โม้เรื่องอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศนิดนึงค่ะ ก็ว่าจะให้ดูการน้ำชาด้วยนะคะเพราะว่าการน้ำชาของที่นี่เขาสวยมากเป็นอลาดินกับตะเกียงพิเศษเลยแหละแต่เมื่อกี้ถ่ายภาพนิ่งไปแล้วนะคะ นี่ เมื่อกี้ถ่ายภาพนิ่งไปแล้วนี่คือไม่ถ่ายไม่ได้เลยอะตรงนี้เพราะว่าสวยจริงๆนะนี่ เราก็เลื่อนให้ดูกันเลยนะเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นไง นะแต่ละร้านเขาก็มีกิมมิกนะมีมีจุดเด่นที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจนะคะใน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 สิ่งที่เขาเตรียมเอาไว้รองรับรับรองหรือว่าสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้า ซึ่งเวลาเรามาอย่างเงี้ยเราต้องมาให้ถึงแล้วก็อีกอย่างคือมาให้ถูกวันถูกเวลาด้วยนะคะเราก็จะไม่หงุดหงิดเราก็จะไม่รู้สึกเราต้องต่อคิวหรือว่าต้องต้องเบียดเสียดเยียดยัดแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกคนมาเที่ยวด้วยกันก็แบ่งๆกันไปนะคะอย่าไปคิดมากถึงจะแน่นจะแออัดจะต้องต่อคิวอะไรก็ตามก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่แหละเป็นเขาเรียกว่าแบ่งปันธรรมชาติให้ได้ชมกันอย่างทั่วถึงเอาล่ะงั้นตุ๊กปิดกล้องไลฟ์วิดีโอกันณตรงนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวส่งท้ายด้วยหน้าตัวเองดีกว่า บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ